นวนิยายจากบทประพันธ์ของปออินทรปาลิต ในชุดเสือดำ ตอนสุดอาลัย ขอเชิญติดตามรับฟังได้ณบัดนี้ครับ ขบวนรถไฟธนบุรีวังพงได้ออกเดินทางมาเมื่อแปดนาฬิกาพาผู้โดยสารนับจำนวนพันมุ่งไปยังจุดหมายปลายทางของตน รพินนั่งอยู่ในรถชั้นที่สองซึ่งอยู่ค่อนข้างมาทางท้ายขบวนเขาไม่ได้สนใจกับใครทั้งนั้นตลอดเวลาที่รถไฟเดินทางมาขุนโจรเฝ้าแต่นึกถึงเมียรักของเขาจิตใจของเขาแห้งแล้ง แต่เมื่อผ่านสถานวัดงิ้วราย เสือดำก็นึกถึงสุพรรณบุรีบ้านเกิดเมืองนอนของเขาและเมื่อขบวนรถเลยไปดวงหน้าของทัศนีก็ปรากฏขึ้นในห้วงนึกของเขาอีก แสงแดดอันร้อนแรงขึ้นตามลำดับเวลาอาหารเช้าผ่านพ้นมาโดยไม่เอาใจใส่ ขุนโจรนั่งสูบบุหรี่ตลอดทาง รถไฟผ่านนครชัยศรีและนครปฐมตามลำดับ ในที่สุดเขาก็ตื่นจากภวังค์เมื่อได้ยินเสียงหวูดรถไฟดังกังวานลั่นผู้โดยสารหลายคนเตรียมตัวลงจากรถเขาแว่วเสียงใครคนหนึ่งระบุชื่อสถานีบ้านโป่งก็ชะโงกหน้ามองดูขบวนรถไฟอันยาวเหยียดกำลังจะเข้าเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งแล้ว รพินจุดบุหรี่สูบอีกมวนหนึ่งแล้วลุกขึ้นบิดตัวให้หายเมื่อย ยกมือคลำกระเป๋ากางเกงทั้งสองข้างซึ่งมีปืนพกเก้ามมอยู่ข้างละกระบอกเขาเริ่มต้นเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตอีกแล้วนับตั้งแต่เขาก้าวลงจากรถไฟเพราะที่นี่เป็นถิ่นเสือของเขา ขุนโจรถือกระเป๋าเดินทางรีบออกมาทางท้ายรถ พอรถหยุดสนิทรพินก็ลงจากรถทันทีเดินปะปนกับผู้โดยสารซึ่งโดยมากเป็นชาวจีนออกไปจากเขตสถานีดึงเปียกหมวกสักหลาดให้ต่ำลงมาอีก เขาถอนหายใจเบาๆเมื่อผ่านสถานีออกมาได้เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรหลายคนซึ่งรักษาการอยู่ที่สถานีไม่ได้สนใจกับเขาแต่เมื่อเขาเดินข้ามถนนตรงไปยังที่รถประจำทางซึ่งจอดอยู่เรียงรายหลายคันนายสิบตำรวจคนหนึ่งซึ่งนั่งคุยกับเพื่อนสองสามคนในร้านกาแฟก็เลยเห็นเขาเข้าไอ้ดำสิบตำรวจโทคนหนึ่งซึ่งเคยปะทะกับเขามาหลายครั้งอุทานขึ้นด้วยความตกใจเพราะนึกไม่ถึงว่าเขาจะได้เผชิญหน้ากับขุนโจรที่นี่ เขาชื่อสิบตำรวจโทเส้งรับราชการเป็นตำรวจอยู่กาญจนบุรีนานแล้ว สิบตำรวจโทเส้งพลุนพลันลุกขึ้นออกมาจากร้านกาแฟโดยเร็วรีบเดินไปที่สถานีรถไฟเพื่อหากำลังตำรวจมาร่วมมือกับเขาทำการจับกุมเจ้าพ่อกาญจนบุรี ในเวลาเดียวกันนี้เองรพินยืนอยู่ในระหว่างรถสองแถวสอดสายตามองหาเจ้าม้วนหรือลูกน้องของเจ้าม้วนซึ่งเป็นนักขับรถสองแถวประจำบ้านโป่งเมืองกาญจนบุรีเขาจำรถเชฟโรเลตของเจ้าม้วนได้แต่ไม่มีคนขับและเด็กกระเป๋ารถจอดอยู่ท้ายแถวส่วนคันอื่นๆคนขับและเด็กกระเป๋ากำลังร้อนเชิญผู้โดยสารให้ขึ้นรถของตน ความคับขันเกิดขึ้นแก่ขุนโจรแล้วเขาถือวิสาสะก้าวขึ้นไปนั่งตอนหน้าเชฟโรเลตคันนี้พอนั่งเรียบร้อยรพินก็เลยเห็นสิบตำรวจโทเซ้งพาเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ในเครื่องแบบสามคนตรงมายังรถสองแถว กิริยาของตำรวจบอกให้ขุนโจรรู้ดีว่าตำรวจกำลังจะเล่นงานเขาพลตำรวจคนหนึ่งปลดคาบายออกจากบ่าและถือเตรียมพร้อม ด้วยสัญชาตญาณอันว่องไวเสือดำเพ่นแผลวลงจากรถทันทีพลตำรวจคนหนึ่งยกปืนเล็กยาวยิงมาที่เขาหนึ่งนัดกระสุนเฉียดร่างเขาไปอย่างหวุดหวิดขุนโจรกระชากกระเป๋าเดินทางลงมาเขารีบทรุดตัวลงนั่งกำบังรถตำรวจทั้งสี่คนต่างเพ่นเข้าหาที่กำบังเพราะรู้ว่าเสือดำคงจะตอบเขาด้วยปืนกลเช่นเดียวกัน จอมโจรเปิดกระเป๋าเสื้อผ้าของเขาออกหยิบสเตนคู่มือขึ้นมาบรรจุแหนบกระสุนยกขึ้นประทับเตรียมพร้อมทอดสายตามองผ่านล้อรถยนต์ไปยังหมู่เจ้าหน้าที่บรรดาผู้โดยสารประจำทางซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุต่างลนลานลงจากรถวิ่งหนีล้มลุกคลุกคลานไปตามกันตำรวจไม่กล้าใช้ปืนยิงเสือดำเพราะเกรงจะถูกราษฎรเข้าและเสือดำก็ไม่อาจจะเคลื่อนไหวไปจากรถยนต์คันนี้เนื่องจากเขาอยู่ในที่แจ้งจำเป็นต้องยึดเชฟโรเลตสองแถวของเจ้าม้วนเป็นที่มั่น ชาวบ้านร้านตลาดเกิดโกลาหลอลหม่านแล้ว เสือดำยิงกับตำรวจเสือดำบุกบ้านโป่ง ร้านค้าต่างๆรีบปิดประตูหน้าร้านทันทีประชาชนแตกตื่นวิ่งหนีเอาตัวรอดคาบายและ เอ็ม ทรี ของตำรวจเริ่มระดมยิงมายังขุนโจรราวกับห่าฝนรพินยิ้มแค่นๆยกสเตนคู่มือขึ้นเล็งศูนย์หมายไปยังสิบตำรวจโทเซ้งซึ่งถือปืนพกยืนกำบังตัวอยู่เบื้องหลังเสาไฟฟ้าสเตนของเสือดำคำรามขึ้นแล้วเป็นการยิงอย่างดุเดือดที่สุดกระสุนนัดหนึ่งถูกสิบตำรวจโทเซ้งที่หน้าอกทะลุออกข้างหลังตำรวจพวกเคราะห์ร้ายล้มคลืนลงกลางถนนและสิ้นใจตายทันทีปืนพกในมือหลุดกระเด็น เจ้าหน้าที่ช่วยการระดมยิงกระจายกำลังกันออกไปรุกคืบหน้าเข้ามาอีกประชาชนนับร้อยวิ่งหัวซุกหัวซนไปทางสถานีรถไฟตลาดบ้านโป่งเกิดโกลาหลอลเวงไปทั่วทุกคนหวาดเกรงเสือดำราวกับพญามัจจุราชทุกคนรู้ดีว่าเขาเป็นจอมโจรผู้ยิ่งใหญ่ เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวตลอดเวลาเชฟโรเลตสองแถวของในม้วนถูกยิงทะลุปรุพรุนไปหลายรูพลตำรวจภูธรคนหนึ่งถือปืนเล็กยาววิ่งก้มตัวไปทางตึกแถวทางขวาเพื่อจะอ้อมมายิงขุนโจรทางด้านข้างแต่รพินตาไวและเห็นเสียก่อนเขายกสเตนขึ้นหันปากกระบอกไปทางนั้นแล้วเหนี่ยวไกปล่อยกระสุนออกไปจากลำกล้องทันที พลตำรวจหนุ่มในวัยฉกรรจ์สะดุ้งเฮือกสุดตัวและร้องอุทานออกมาคำหนึ่งล้มหวบลงขวางหน้าร้านจำหน่ายสินค้าเบ็ดเตล็ดกระสุนสเตนของเสือดำได้เด็ดชีวิตเขาซึ่งทำงานตามหน้าที่และกระสุนอีกนัดหนึ่งถูกลูกจ้างในร้านสินค้าที่กล่าวนี้ตายคาที่ขณะที่กำลังปิดประตูหน้าร้าน สภาพของตลาดบ้านโป่งไม่ผิดอะไรกับเกิดจลาจลเจ้าหน้าที่ได้รับกำลังเพิ่มเติมอีกสองคนเป็นตำรวจท่าม่วงที่เดินทางมาราชการที่นี่มีอาวุธปืนคาบายคนละกระบอกพลตำรวจทั้งสองนายนี้เข้าปฏิบัติการสังหารเสือดำทันทีเสียงปืนที่ยิงโต้ตอบกันดังสนั่นหวั่นไหว เวลาผ่านพ้นประมาณห้านาทีกระสุนสเตนตับแรกหมดไปแล้วรพินรีบบรรจุกระสุนใหม่ซึ่งเป็นตับสุดท้ายฐานะของเขาคับขันเสียแล้วถ้าขืนตั้งรับอยู่ที่นี่อีกสักครู่เขาก็จะขาดกระสุนและจะต้องถูกยิงตายอย่างไม่ต้องสงสัยดังนั้นเขาจึงยอมเสี่ยงกับความตายผุดลุกขึ้นถือสเตนวิ่งไปยังตรอกเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากรถยนต์ราวยี่สิบเมตรเจ้าหน้าที่ช่วยกันระดมยิงเขาทันทีกระสุนปืนเล็กยาวและปืนกลมือหลายต่อหลายนัดเฉียดเข้าไปอย่างหวุดหวิดแต่เสือดำก็สามารถวิ่งเข้าไปในตรอกเล็กๆได้เจ้าพนักงานลุกขึ้นจากที่กำบังวิ่งไล่ติดตามสังหารขุนโจรทันทีชาวบ้านร้านตลาดตระหนกตกใจไปตามกัน การจราจรต้องหยุดชะงักประชาชนในถนนหลวงไม่มีเลยทุกคนหลบหนีกระสุนปืนจ้าละวัน ตรอกนี้เป็นทางคดเคี้ยวรพินวิ่งหนีเจ้าพนักงานอย่างไม่คิดชีวิตเขาตัวคนเดียวและกระสุนปืนของเขาเหลืออีกเพียงตับเดียวเท่านั้นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไล่ติดตามเขาเข้ามาในตรอกแล้วและตำรวจคนหนึ่งได้ระยมยิงเข้ามาด้วยปืนกลมือเสือดำหันมายกสเตนคู่มือขึ้นยิงตอบยังผลให้เจ้าพนักงานที่ติดตามมาต้องรีบกระจายกันออกจากกลุ่มและหมอบราบลงกับพื้นดินหลบกระสุนปืนของจอมโจร รพินไม่ได้มีเจตนาที่จะทำลายล้างชีวิตเจ้าพนักงานเลยแต่เขาต้องต่อสู้เพื่อช่วยตัวเองให้รอดพ้นอันตรายขุนโจรผุดลุกขึ้นวิ่งหนีต่อไปไม่มีประชาชนคนใดขวางหน้าเขาหรือช่วยเหลือเจ้าพนักงาน ในที่สุดเสือดำก็ย้อนออกมานอกถนนใหญ่อีกและตำรวจกำลังติดตามอย่างไม่ลดละ รถยนต์สองแถวคันหนึ่งจอดอยู่ทางขวามือของเขาคนขับรถกับเด็กกระเป๋ายืนอยู่ข้างๆรถกำลังวิพากษ์วิจารณ์กันถึงเรื่องเสือดำปะทะกับตำรวจแล้ววิ่งหนีเข้าไปในตรอกข้างตลาด ขุนโจรวิ่งตรงมาที่รถคันนี้ยกสเตนขึ้นจ้องหมายระดับหน้าอกคนขับซึ่งเป็นชายหนุ่มรูปร่างบอบบางไอ้น้องชายแกรู้จักเสือดำดีแล้วไม่ใช่เหรอเร็วขึ้นนั่งบนรถเดี๋ยวนี้เลยพากันไปเมืองกาญจน์เร็วที่สุดถ้าหากว่าแกยังไม่อยากตายไอ้หนูเอ็งหลบไปให้พ้น เด็กกระเป๋าวิ่งหนีไปจากที่นั้นทันทีนักขับรถสองแถวหน้าซีดเผือดความรักตัวกลัวตายบังเกิดขึ้นแก่เขาสุดที่จะประมาณอย่าอย่าหยิงผมเลยครับพี่ดำผมจะไปส่งพี่ดำเดี๋ยวนี้แหละ เขาละล่ำละลักรีบก้าวขึ้นนั่งต่อหน้ารถยนต์ในเวลาเดียวกันนั้นเองเจ้าพนักงานสามสี่คนก็โผล่ออกมาจากตรอกขุนโจรยกสเตนขึ้นประทับยิงกราดไปทันทีเสียงสเตนดังสนั่นหวั่นไหวผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อีกคนหนึ่งตกเป็นเหยื่อกระสุนของเสือดำล้มกลิ้งตำรวจอีกหนึ่งคนรีบหมอบเข้าหาที่กำบัง รถยนต์สองแถวถูกสตาร์ทเครื่องแล้วรพินเพ่นแผลวขึ้นไปนั่งตอนหลังรถร้องตะโกนบอกคนขับให้แล่นไปโดยเร็วแล้วยิงกราดเจ้าพนักงานไว้จนกระทั่งไม่มีตำรวจคนใดกล้าโงศีรษะขึ้นมายิงโต้กับเขา รถสองแถววิ่งไปอย่างรวดเร็วราวกับลูกธนูทิ้งตลาดบ้านโป่งไว้เบื้องหลังทิ้งความตื่นตระหนกตกใจไว้แก่ประชาชนชาวบ้านโป่ง คณะตำรวจรวบรวมกำลังกันได้แล้วรีบหารถยนต์ติดตามเสือดำในทันที ในห้านาทีเท่านั้นรถยนต์สองแถวก็จากบ้านโป่งมาเป็นระยะทางประมาณเจ็ดกิโลเมตรขุนโจรหันมามองดูข้างหลังรถของเขาโล่งใจที่ไม่มีการติดตามมาเขาลุกขึ้นเดินก้มตัวมานั่งข้างหลังคนขับวางสเตนไว้บนตักของเขาล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบซองธนบัตรออกมาเปิดออกนับธนบัตรร้อยบาทใหม่เอี่ยมห้าฉบับส่งให้คนขับรถหนุ่ม ไอ้น้องชายไม่ต้องกลัวกันล็อกกันจะไม่ทำอะไรแกเลยขอบใจมากที่ช่วยเอื้อเฟื้อนำกันหลบหนีตำรวจมาได้เอากันตอบแทนบุญคุณของแกห้าร้อยบาท เขาหันมายิ้มให้เสือดำนิดหนึ่งไม่ต้องหรอกครับพี่ดำผมยินดีช่วยเหลือพี่ขุนโจรหัวเราะยัดธนบัตรลงไปในกระเป๋าเสื้อเชิ้ตของคนขับรถเอาไว้เถอะการทำให้แกต้องเสียผลประโยชน์และตำรวจเขาจะต้องนำตัวแกไปสอบสวนแกจะต้องเสียเวลาทำมาหากินอย่างน้อยก็สองสามวันเอาเงินนี่ไว้ใช้เถอะน้องชาย ขอบคุณมากครับพี่ดำผมโล่งใจแล้วนึกว่าพี่ดำจะใส่ผมด้วยสเตนซะอีกพี่ดำจะให้ผมไปส่งท่าม่วงหรือเมืองกาญจน์ครับไปเมืองกาญจน์น้องชายส่งกันที่บ้านเหนือถ้าตำรวจเขามาเชิญแกไปโรงพักแกก็บอกเขาตามตรงแล้วกันว่าแกถูกบังคับด้วยสเตนให้แกขับรถมาส่งกันไม่มีความผิดอะไรหรอกน้องชายแล้วก็อย่าไปโง่บอกเขาล่ะว่ากันให้เงินแกห้าร้อยบาท ครับครับผมทราบดี ขุนโจรถือสเตน ปีนพนักมานั่งเคียงคู่กับคนขับและชวนพูดคุยกันเป็นอย่างดีนานๆก็หันมามองดูข้างหลังอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ปรากฏว่ามีรถยนต์คันใดติดตามมาเลย ก่อนที่จะมาถึงบ้านบุญมากประมาณสองร้อยเมตรเขาก็บอกให้คนขับหยุดรถหลังจากนั้นรพินก็ได้รับความเอื้อเฟื้อจากคนขับรถให้หนังสือพิมพ์ สามสี่ ฉบับห่อสเตนคู่มือของเขาให้เรียบร้อย ลาก่อนน้องชายกันจะจดจำบุญคุณของแกไว้เสือดำกล่าวกับนักขับรถสองแถวขณะที่เขาถือสเตนลงมาจากรถ เก็บไปเถอะน้องชายเราแยกกันที่นี่แหละกันจะไปตามทางของกัน คนขับรถหนุ่มมองดูขุนโจรด้วยความพอใจแล้วนำรถไปจากที่นั้นมุ่งตรงไปยังสถานีตำรวจเพื่อรายงานให้ตำรวจทราบว่าเขาถูกเสือดำบังคับด้วยปืนจึงจำเป็นต้องพาขุนโจรมาส่งตามคำสั่งทั้งนี้นับว่าเป็นความเฉลียวฉลาดของคนขับรถ ที่ช่วยตนให้พ้นมลทิน รพินพาตัวเดินผ่านประชาชนตรงมายังบ้านเพื่อนรักของเขาที่ได้สูญเสียชีวิตไปแล้วไม่มีใครสนใจกับเขาเลยเพราะไม่รู้จักเขานั่นเองขุนโจรระมัดระวังตัวตลอดเวลาจนกระทั่งมาถึงบ้านเพื่อนเก่า พอเดินผ่านประตูรั้วเข้ามาเขาก็เลยเห็นเจ้าม้วนกำลังแก้เครื่องยนต์สองแถวคันหนึ่งขุนโจรหยุดชะงักร้องขึ้นดังๆม้วนโว้ยชายหนุ่มผู้เป็นหลานของบุญมากเงยหน้าขึ้นมองดูเขาทันทีอาพินแล้วเจ้าม้วนก็วิ่งเข้ามาหาเสื้อผ้าเนื้อตัวเปรอะเปื้อนน้ำมันเครื่องเลอะเทอะไปหมดผมให้ไอ้เชื่อมไปคอยรับอาที่สถานี ขุนโจรถอนหายใจหนักๆข้าเห็นแต่รถไม่เห็นไอ้เชื่อมทีแรกเข้าใจว่าเองขับรถคันนั้นเสียอีกไอ้หลานชายอาเกิดปะทะกับตำรวจที่บ้านโป่งยิงกันหูดับตับไหมอาเกือบจะเป็นเหยื่อกระสุนตำรวจซะแล้วตำรวจตั้งเจ็ดแปดคนไล่ยิงอา เจ้าม้วนหน้าตื่นลืมตาโพลงแล้วอาหนีมาได้ยังไงกันถามโดยเร็วอามารถสองแถวคันหนึ่งบังคับเจ้าคนขับด้วยสแตนหมอนั่นกลัวลนลานแต่อาก็ให้เงินไปห้าร้อยบาท ม้วนถอนหายใจหนักๆอากำลังเคราะห์ร้ายแล้วอาผู้หญิงของฉันล่ะ ถูกถามถึงทัศนีขุนโจรก็รันทดใจอย่างยิ่ง อาผู้หญิงของเองเขาไม่ได้มากับอาหรอกอาแยกทางกับเขาแล้วอาสงสารเขาไม่อยากจะให้เขามาตกระกำลำบากกับอาอาก็เลยทิ้งเขาไว้ที่กรุงเทพซึ่งนับว่าเคราะห์ดีที่สุดที่เขาไม่ได้มาด้วยไม่ก็คงถูกตำรวจยิงตายที่บ้านโป่งแล้ว เจ้าม้วนมองซ้ายมองขวาคล้ายกับกลัวว่าคนนอกบ้านจะเลยเห็นขุนโจรเข้า ไปบนเรือนกันเถอะครับอาฉันมีเรื่องหลายที่จะเล่าให้อาฟังอากำลังมีเคราะห์ฉันสงสารอาเหลือเกินอาจจะอยู่กาญจนบุรีต่อไปไม่ได้แล้วละตำรวจเขารู้ละแคะละคายว่าอาพินแอบมาที่นี่อยู่เสมอและมีการติดต่อกับฉันตลอดมาเมื่อวานเนี่ยฉันถูกเชิญไปที่โรงพักอีกแต่ฉันปฏิเสธฉันรับแต่เพียงว่าอาบุญมากกับอาพินเป็นเพื่อนรักกันแต่ฉันเป็นเด็กไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับอาพินตำรวจเขาก็ว่าถ้าเขารู้แน่นอนว่าฉันส่งกระสุนปืนและเสบียงอาหารให้อาเขาจะยิงฉันทิ้งเสีย ขุนโจรไม่พูดอะไรเดินตามเจ้าม้วนขึ้นบันไดไปบนเรือน คำพูดของเจ้าม้วนก้องอยู่ในหูเขา อากำลังเคราะห์ร้าย ทั้งสองนั่งลงข้างนอกชานเจ้าม้วนตะโกนสั่งคนของเขาคนหนึ่งให้ไปนั่งอยู่ข้างล่างคอยระแวดระวังดูต้นทางไว้เพราะเกรงว่าเจ้าพนักงานตำรวจอาจจะจู่โจมเข้ามาในบ้านเพื่อค้นหาตัวเสือดำอาครับฉันสงสารอาจริงๆม้วนพูดเสียงเครืออาเคราะห์ร้ายที่สุดกองปราบพิเศษปะทะกับพวกอาในป่าเมื่อเช้าวานเนี้ย ขุนโจรตกตะลึงพรึงเพริด เล่าให้อาฟังให้ละเอียดสิ ม้วนก็ว่ากองปราบเข้าไปพบสมุนของอาโดยบังเอิญครับเกิดยิงต่อสู้กันขึ้นคนของอาสองคนถูกยิงตายอีกคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสและมาตายในเมืองเลิศคนเดียวเท่านั้นที่ถูกจับเป็นเวลานี้ถูกขังอยู่โรงพักฉันทราบเรื่องนี้เพราะเขาเล่าลือกันแต่ฉันไม่กล้าไปเยี่ยมเจ้าเลิศหรอกครับค่ายของอาตำรวจเขาเผาหมดแล้ว ใบหน้าของรพินหม่นหมองเขาตื้นตันใจและเศร้าใจอย่างยิ่งชะตาของเขาเริ่มตกอับอีกเคราะห์กรรมของข้า ขุนโจรพึมพำน่ากลัวว่าข้าคงจะถูกตำรวจยิงตายในไม่ช้าเนี่ยแล้วเขาก็ฝืนหัวเราะแต่ว่าอย่างไรก็ตามอาเป็นชายชาติเสือคนหนึ่งข้าจะอยู่อย่างเสือและข้าจะตายอย่างชายชาติเสือก่อนที่หลายเสือของข้าจะลบไปข้าจะต้องอาละวาดให้ถึงที่สุดเมื่อมันเป็นคนดีกับเขาไม่ได้ก็ขอเป็นเสือไปตลอดชีวิต ม้วนมองดูเขาด้วยความรักเคารพรู้สึกสงสารเสือดำมากอาครับตำรวจมาป้วนเปี้ยนที่บ้านเราเสมอฉันขอแนะนำอาด้วยความหวังดีอาจะต้องรีบออกไปให้พ้นเขตของเทศบาลโดยเร็วที่สุดฉันเชื่อเหลือเกินว่าถ้าตำรวจบ้านโป่งติดตามมาถึงที่เนี่ยเขาก็จะต้องแจ้งเรื่องปะทะกับอาให้กองตำรวจภูธรทราบและในชั่วโมงนี้ตำรวจคงจะยกโขยงกันมาล้อมบ้านฉันไม่ปลอดภัยแล้วล่ะครับอารีบหนีเถอะอาควรจะหลบหนีไปจากเมืองกาญโดยเร็วที่สุดอาจะต้องการอะไรบ้างบอกฉันของอะไรที่ฉันมีอยู่อาต้องการใช้ก็เอาไปแล้วก็ฉันจะให้เงินอาติดตัวไปสักพันบาทเพื่ออาจะได้ใช้สอยในยามคับขัน ขุนโจรซาบซึ้งใจอย่างที่สุดเจ้าม้วนรักเคารพเขาเช่นเดียวกับอาของตน ข้าขอบใจเองมากไอ้หลานชายข้าไม่หนีแล้ววะข้าจะพักผ่อนที่นี่อีกสักวันหนึ่งเขาพูดเหมือนกับคนใจลอยนิ่งอึ้งไปสักครู่ก็กล่าวต่อไปแต่ว่าถ้าเกิดปะทะกับตำรวจขึ้นเองจะพลอยเดือดร้อนไปด้วยเออข้าไปดีกว่าม้วนเองดีต่อข้าเหลือเกินหลานชายเอ้ยถ้าชีวิตข้ายังอยู่วันหนึ่งข้าคงจะมีโอกาสได้ตอบแทนเองให้สาสมเลยทีเดียว ม้วนยิ้มเศร้าๆอากินข้าวกลางวันมาหรือยังจอมโจรสั่นศีรษะ อย่ามาเป็นห่วงอาเลยไอ้หลานชายพูดจบเขาก็ลุกขึ้นเยินข้าจะอาบน้ำผลัดเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวซะก่อนแล้วข้าก็จะลาเองไปตามยถากรรมดาวประจำตัวของข้าอับแสงซะแล้วข้าต้องแยกทางกับเมียรักของข้าข้าต้องสูญเสียบริวารทั้งหมดเดี๋ยวนี้ข้าเหลือตัวคนเดียวแล้วเขาก็เค้นหัวเราะเสื้อผ้าของบุญมากที่ซักรีดไว้ยังมีไม่ใช่เหรอมีจ้าอามีอีกหลายชุดอาเอาไปใช้เถอะอาพินเอาไว้ที่เนี่ยก็หลังแต่จะผุพังไปอาไปอาบน้ำสิอาฉันจะเตรียมเสื้อผ้าไว้ให้ ขุนโจรพาตัวเดินเข้าไปในห้องทางขวามือสมองของเขาต้องใช้ความคิดอย่างหนักหน่วงเขาตั้งใจว่าเขาจะบุกป่าฝ่าดงมุ่งตรงไปสุพรรณบุรีบ้านเกิดเมืองนอนของเขาที่นั่นเขายังมีสมัครพรรคพวกอยู่อีกหลายคนความเป็นโจรของเขาจะดำเนินต่อไปไม่ได้ถ้าหากว่าเขาไม่มีบริวารร่วมมือกับเขา ชั่วโมงนั้นเองรพินก็เดินทางไปจากบ้านของบุญมากและความคาดคะเนของเจ้าม้วนไม่มีผิดหลังจากเสือดำออกไปจากบ้านเขาไม่ถึงสิบนาทีตำรวจภูธรประมาณสามสิบคนก็ยกมาถึงเรียงรายกันเข้าล้อมบ้านบุญมากทันทีแต่การตรวจค้นได้ทำความผิดหวังให้กับเจ้าพนักงานตำรวจอีกตามเคย เสือดำหนีไปแล้วขุนโจรกับม้าคู่ยากเดินทางบุกเข้าป่าใหญ่มุ่งตรงไปสุพรรณบุรี สามวันในป่าสูงผ่านมาด้วยความว้าเหว่เปล่าเปลี่ยวใจอย่างยิ่ง เสือดำบุกเข้ามาในเขตสุพรรณบุรีแล้วสามวันที่ล่วงมานี้เขาต้องนอนกลางดินกินกลางทรายและไม่ได้พูดอะไรกับใครเลยนอกจากนานๆก็พูดกับม้าคู่ยากของเขาคล้ายกับว่ามันฟังภาษาคนรู้เรื่อง มองจากยอดเขาเล็กๆลูกหนึ่งลงไปยังเบื้องล่างเสือดำได้เลยเห็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งปรากฏอยู่ในสายตาของเขาภูมิประเทศแถบนี้เขามีความชำนาญเป็นอย่างดีรพินบอกตัวเองว่ามันเป็นหมู่บ้านที่สร้างขึ้นใหม่และคงไม่ใช่ที่อยู่ของชาวบ้านป่าอย่างแน่นอนมันอาจจะเป็นซ่องโจรคณะใดคณะหนึ่งซึ่งมีอยู่มากมายหลายแห่งในบริเวณป่าของเมืองสุพรรณบุรีนี้ เขาต้องการน้ำและอาหาร ขุนโจรบังคับม้าควบขับลงไปสู่เชิงเขาด้วยความระมัดระวังเนื่องจากบางแห่งเป็นที่ลาดชัน อีกสักครู่หนึ่งหมู่บ้านที่แลเห็นก็ใกล้เข้ามาทุกทีชายฉกรรจ์หลายคนพากันมองดูเขาอย่างตื่นเต้น ชุมนุมชนแห่งนี้คือถิ่นพำนักของบรรดาดาวร้ายแห่งสุพรรณบุรีนั่นเองความเก่งกล้าสามารถของตำรวจกองปราบพิเศษซึ่งมีอาวุธทันสมัยทำให้ขุนโจรทั้งหลายในแดนสุพรรณบุรีต้องพาบริวารอพยพหลบหนีมาอยู่ที่นี่ช่วยกันสร้างที่พักขึ้นมีร้านค้าและตลาดเล็กๆมีโรงเหล้าและบ่อนการพนันนักเลงการพนันในสุพรรณบุรีเป็นส่วนมากมักจะเดินทางมาเล่นถั่วเล่นโปกันที่นี่และทุกคนย่อมเป็นนักสู้ที่สามารถคุ้มครองตัวเองได้ที่นี่เราควรจะเรียกมันว่าแดนไอ้เสือเพราะมีผู้ร้ายขนาดไอ้เสืออยู่ไม่ต่ำกว่าสิบคนทุกคนล้วนแต่เป็นอาชญากรที่ตำรวจกำลังสืบหาตัวอยู่ ขุนโจรบังคับม้าตรงมายังร้านเหล้าแห่งหนึ่งและก้าวลงจากหลังม้าถือสายบังเหียนนำเพื่อนยากของเขาไปผูกไว้ที่ต้นไม้ต้นหนึ่งเขาตรงเข้ามาหาชายหนุ่มร่างใหญ่ซึ่งกำลังนั่งเป่าหีบเพลงอย่างเพลิดเพลินแล้วรพินก็กล่าวถามน้องชายที่นี่มีเหล้าและก็อาหารไม่ใช่เหรอ ผู้ถูกถามเพียงแต่พยักหน้าให้เขาแล้วเป่าหีบเพลงต่อไปในทำนองเพลงที่ฟังแล้วน่ารำคาญมากกว่าไพเราะ เจ้าพ่อสุพรรณบุรีพาตัวเดินเข้าไปในร้านเหล้าและบ่อนการพนันอย่างองอาจชายฉกรรจ์ไม่ต่ำกว่าสี่สิบคนกำลังสวนเสเฮฮากันอยู่ในสถานที่นี้บ้างก็ดื่มเหล้าบ้างก็ร้องรำทำเพลงและบ้างก็เล่นการพนันกันอย่างหน้าดำคร่ำเครียด พอเสือดำปรากฏขึ้นเสียงจอกแจกจอแจก็เงียบกริบสายตาทั้งหมดจ้องมองดูรพินเป็นตาเดียว เจ้าหนุ่มร่างใหญ่หน้าเหี้ยมคนหนึ่งปราดเข้ามายืนเผชิญหน้าเขา พี่ชายแกเป็นตำรวจหรือว่านักเลงกันเว้ยมาดีหรือมาร้ายที่นี่เป็นถิ่นของพวกเราถ้ามาดีก็เชิญตามสบายเรายินดีต้อนรับผู้ที่อยู่นอกกฎหมายทุกๆคน จอมโจรยิ้มเล็กน้อย ตำรวจคือปรปักษ์ของกันกันเป็นเสือไม่ใช่ตำรวจกันฆ่าคนตายที่กาญจนบุรีแล้วก็หลบหนีกระเซาะกระเซิงมาตามยถากรรมกันหนีร้อนมาพึ่งเย็นกันมาดีไม่ได้มาร้าย เจ้าหมอนั่นพยักหน้ามองดูรูปลักษณะของเสือดำด้วยความพอใจ ถ้าแกมาหลายคนกันก็คงเข้าใจว่าแกเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบหรือสายลับของตำรวจแต่นี่แกมาคนเดียวกันเชื่อแล้วว่าที่แกเล่าให้กันฟังน่ะเป็นความจริง แล้วเจ้าหนุ่มที่มีท่าทางเป็นนักเลงเต็มตัวก็ยกมือตบหลังเสือดำค่อนข้างแรงที่นี่ไม่มีกฎหมายเมื่อแกเป็นเสือและแกมีเงินพอจะใช้สอยแกอยู่กับพวกเราได้เชิญตามสบายน้องชายแกจะดื่มเหล้าหรือไปร่วมเล่นถั่วเล่นโป๊กับเขาก็เอา ขุนโจรยิ้มให้คู่สนทนาของเขาขอบใจพี่ชายเจ้าหมอนั่นกวาดสายตามองไปรอบๆห้องและกล่าวว่า ถ้าเงินทองของแกมีเหลือแล้วก็แบ่งให้กันใช้บ้างสิน้องชาย เจ้าหนุ่มร่างใหญ่พูดหนักแน่นเสือดำรู้ดีว่าคู่สนทนาของเขาพูดกับเขาด้วยการขู่บังคับไกลๆแกคงยินดีรู้จักกับกันเพื่อจะได้พึ่งพาอาศัยกันต่อไปกันชื่อลบชาวสุพรรณบุรีเขาเรียกกันว่าเสือลบถึงแม้ว่ากันไม่ได้ใหญ่ยิ่งเหมือนอย่างเสือมเหสวนหรือว่าเสือดำแต่ฝีมือของกันก็คงไม่ยิ่งหย่อนกว่าเสือดำเท่าไหร่นักกันจะให้ความสะดวกกับแกทุกประการในระหว่างที่แกอยู่ที่นี่ รพินล้วงกระเป๋าหยิบธนบัตรออกมาปึกหนึ่งนับส่งให้เสือลบหนึ่งร้อยบาทพี่ชายกันมีเงินติดตัวมาเพียงเล็กน้อยขอมอบให้พี่ชายเท่านี้แหละเออขอบใจแกมากเจ้าลบพูดโดยเร็วแววตาเป็นประกายรอดดึงแขนเสือดำพาเดินไปนั่งร่วมโต๊ะกับเขาที่โต๊ะตัวหนึ่งแล้วกระซิบกระซาบบอกขุนโจรไอ้น้องชายที่เนี่ยอยู่ในอำนาจของเสือใหญ่นนพี่ใหญ่เขากำลังยืนแทงโปอยู่นน รูปร่างเขาใหญ่โตสมชื่อแล้วก็พูดถึงฝีไม้ลายมือแล้วก็กันคิดว่าเสือดำที่ขึ้นชื่อลือน้ำก็คงไปรองเขากันเป็นสมุนคนสนิทของพี่ใหญ่ถ้ายังไงแล้วก็แกควรจะรู้จักกับพี่ใหญ่ไว้ ขุนโจรหัวเราะฮือๆดีแล้วกันจะหาโอกาสรู้จักกับเขา พูดจบรพินก็หันไปทางบ่อนการพนันด้านซ้ายมือเขาเลยเห็นเสือใหญ่อย่างถนัดเป็นชายกลางคนรูปร่างสูงใหญ่เจ้าของใบหน้าสี่เหลี่ยมผมหยิกเสียงใหญ่ผิดปกติท่าทางหยาบคายนุ่งกางเกงเวสปอยขายาวสวมเสื้อเชิ้ตตาหมากรุกน้ำเงินสลับขาวคาดเข็มขัดกระสุนปืนพก แกจะพักอยู่ที่นี่สักกี่วันน้องชายเสือลบกล่าวถามเขาต่อไปรพินนิ่งอยู่สักครู่ กันจะพักอยู่คืนนี้เท่านั้นแหละพรุ่งนี้กันจะไปสุพรรณบุรีได้น้องชายคืนนี้กันจะหาที่พักให้แกแต่ว่ากันขอบอกสิก่อนนะถ้าแกขวัญอ่อนแกอาจจะหมดความสุขเพราะที่เนี่ยมีการเตะปากกันบ่อยๆหรือบางทีก็ยิงกันตายด้วยเหตุที่ขัดใจกันเล็กน้อยเท่านั้น รพินหัวเราะแกล้งกระเซ้าเสือลบเล่น กันชอบแพ้เสือลบหรือไม่ก็ชกกันด้วยหมัดรุ่นๆเจ้าลบขมวดคิ้วย่น เออกำลังใจของแกเข้มแข็งพอใช้ทีเดียวแต่รูปร่างหน้าตาของแกน่ะมันเหมาะที่จะเป็นพระเอกยี่เกซะมากกว่าแล้วเจ้าลบก็หัวเราะลั่นลุกขึ้นเดินไปทางบ่อนการพนัน ความจริงเจ้าลบหรือเสือลบไม่ได้มีฝีไม้ลายมือนอกจากอาศัยพวกมาก เสือดำกวักมือเรียกคนรับใช้เข้ามาสั่งเหล้ามาดื่มเสียงเอะอะเฮฮาในสถานที่นี้มันทำให้เขาลืมเหตุการณ์ในด้านเศร้าไปได้ คนรับใช้นำขวดเหล้ามาตั้งบนโต๊ะพร้อมด้วยถ้วยแก้วแล้วก็เดินกลับไปรพินหยิบขวดเหล้าขึ้นรินใส่แก้วครึ่งแก้วยกขึ้นดื่มจนหมดวางแก้วไว้ล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบซองบุหรี่ไม้ขีดไฟออกมาจุดสูบ เจ้าหนุ่มนักเลงชั้นเสือคนหนึ่งเดินมาทางบ่อนการพนันพอเลเห็นเสือดำมันก็หยุดชะงักและปราดเข้ามานั่งร่วมโต๊ะ สวัสดีพรรคพวกแกมาจากไหนเว้ย พูดพลางคว้าขวดเหล้าขึ้นมารินใส่แก้วแสดงความใหญ่ยิ่งของตน กันคือเสือโชติรู้จักกันสิน้องชายรพินคว้าข้อมือไว้ปัดถ้วยแก้วตกแตกกระจาย อย่าทำอย่างนี้ขุนโจรพูดเสียงกร้าวถ้าอยากกินขอข้าซะก่อนสิวะเหล้าแก้วสองแก้วจะเป็นอะไรไปถือวิสาสะแบบนี้มันเหยียบกันนี่ว่าข้ายอมไม่ได้เพราะเหล้านี่ข้าซื้อ เจ้าหนุ่มที่มีรอยแผลเป็นจากคมดาบที่แก้มซ้ายผุดลุกขึ้นยืนเอื้อมมือจับแขนเสือดำกระชากตัวให้ลุกขึ้นไอ้ลูกไก่นี่มึงไม่รู้จักกูหรือวะรพินหัวเราะ รู้แต่ว่าแกไม่ใช่ลูกชายของกัน เสือโชติแห่งสุพรรณบุรียกมือชี้หน้าเขามึงใจแคบมากมึงเข้ามาในดงนักเลงเหล้าแก้วเดียวมึงหวงกูจะสอนให้มึงรู้จักกูซะบ้าง พูดจบหมัดขวาของเสือโชติก็ลั่นปังทันทีรพินเตรียมตัวอยู่แล้วเขายกท่อนแขนซ้ายขึ้นกันไว้พร้อมกับปล่อยหมัดขวาตรงออกไปเต็มเหนียวมันรุนแรงอะไรอย่างนั้นถูกปากครึ่งจมูกครึ่งของเสือโชติพอดีคู่ต่อสู้ของเสือดำเซถลาไปปะทะฝาห้องล้มลงก้นกระแทกทุกๆคนลุกขึ้นจากเก้าอี้ทันที เหมือนกับพยัคฆ์ร้ายที่ถูกเจ็บเสือโชติขบกรามแน่นจ้องมองดูหน้าขุนโจรแล้วกระชากปืนพกในซองปืนข้างขวาออกมาแต่ความว่องไวของเสือดำเหนือกว่าจอมโจรดึงปืนพกในซองปืนของเขาออกมาได้เร็วกว่าไม่ถึงวินาทีแล้วเขาก็ปล่อยกระสุนออกจากลำกล้องทันทีปัง รีวอลเวอร์เก้ามมระเบิดขึ้นเสือโชติสะดุ้งเฮือกสุดตัวขมวดคิ้วนิ่วหน้าฟุบลงกับพื้นห้องสิ้นใจตายท่ามกลางความตื่นตะลึงของบรรดาเสือต่างๆซึ่งเป็นพรรคพวกของเสือโชติ เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเสือดำยกปากกระบอกปืนขึ้นเป่าควันปืนแล้วเก็บไว้ในซองตามเดิมทรุดตัวนั่งบนเก้าอี้รินเหล้าใส่แก้วแล้วยกขึ้นจิบ